เออ มาละ มาละ หืม โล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  test test โลโล test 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 stream ดีไหมเอ่ย อ่ะโอเคมาแล้วมาแล้วนะครับผม เอ้าลืมสักครู่ อ่ะ เดี๋ยวก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ในต่างโลกทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ live streaming กับ QrGame และเราอยู่กับเกม Ragnarok X กันอีกเช่นเคยนะครับผม นะฮะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนในปีใหม่ วันปีใหม่นี้นะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง QrGame นะครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับผม เป็นยังไงกันเอ่ยนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะไปสุ่มการ์ดกันนะครับผม อ่า เปิด stream มาด้วยการสุ่มการ์ดเลยนะฮะเอาฤกษ์เอาชัยในวันปีใหม่เลย นะครับผม สวัสดีเพื่อนๆทาง อ่าเพื่อนๆเพื่อนๆทางบ้านทุกท่านแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆใน Discord กันทุกคนนะครับผมสวัสดีครับ ไป เดี๋ยวแชร์ จอ แชร์จอมันจะอันนั้นเปล่าวะ ใช่ไหม เย้ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวขอ ขอเอาฤกษ์เอาชัยด้วยการทำ quest คูณสองก่อนหนึ่ง quest นะครับผม <laughs> รับ quest คูณสองมาแล้วไป เอาฤกษ์เอาชัยนะครับผมใครมาไม่ทันย้อนดูเอาเด้อเออ มามามา เอ้ยตะเลิดตะเลิดตะเลิด เฮ้ยการ์ดใหม่เหรอ เฮ้ยพีโบกับพีเพนว่ะอยากได้อันเนี้ย ขอแล้วกันขออันนี้นะฮะ พีโบกับพีเพน มีอันไหนอีกที่ที่ดีๆ อุ้ย ไอไททัน ไอไททัน โอ้ไอไททัน พีโบยี่แปดเปอร์เซ็นต์ หัวฟ้าขนาดใหญ่สามห้า หัวแดงเป็น พี เอ็กซ์ Tag โอ้พีเพน พีเพนใส่หมวก อยากได้พีเพน พีเพน พี เอ็กซ์ Tag พีเพนยี่แปดเปอร์เซ็นต์ก็โอเคนะ ไป เอาเลิกเอาชัยครับผม จึ๊กจึ๊กหมุนไปแล้ว หมุนมาแล้ว หมุนแล้ว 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 ลากขึ้นได้ไหม มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้วครับ หมุนติ้วติ้ว จวบ อย่างว่า ไอ้เหี้ยขนาดเล็ก ขนาดเล็กว่ะ ไม่ต้องการ โอ้แต่ขนาดเล็ก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ว่ะ มันย่อยมันจะได้เท่าไหร่วะเนี่ย เก้าร้อยหกสิบ ถึงไหม โอ้ถึงอยู่แล้ว โอเค ขอย่อยใหม่ ปึ๊บ อืม <laughs> เอาใหม่ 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 ขอใหม่ ขอใหม่อีกรอบนึงฮะ อะจึก ย่อยสุ่มไปแล้ว สุ่มแล้วครับ ขอจ่วยๆ ปึ๊บ ปึ๊บ ปาด เอี่ยงวะ อี นี่ แต่เป็นพีโบกับคลีว่ะ เฮ้ยเอ้ยเป็นการ์ดสไนว่ะ มันก็ได้ใช้อยู่นะ ว่ามันได้การ์ดสไนวะ เออ อืมได้ใช้ได้ใช้โอเคถือว่าไม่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 น่าเกลียดไม่น่าเกลียด เออว่ะ ใช่อาวุธ สองใบสองใบ สามช่อง ถ้าเกิดเอาใส่มาเก็บเวล ถอดการ์ดอันนี้ออกหนึ่งใบ เอาไงดีวะ ค่าถอดมันเท่าไหร่วะเนี่ย เฮ้ยมันมันถอดฟรีเหรอวะ อ้าวเหรอ ไม่ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ว่ากดเสียการ์ด ไม่ใช่ เหรอ อันนี้ได้ยี่สิบห้าชิ้น ยี่สิบห้าเหรียญ ไม่พอ ไป เสียบ บุ๊บเข้าไป โหแรงขึ้นเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวเขาไปเช็คหน่อย อืมเอาเรื่องอยู่ นินจาไง โลกเอาไว้ เอาไว้ฟาร์ม ก็โลกไว้ฟาร์มไง ของอะทำแล้ว อัปเกรดไปแล้ว ใช้ได้ใช้ได้ โอเค สวย เนี่ย อัปเกรดของมาแล้ว เนี่ย อัปเกรดมาแล้วเนี่ย ของอะแค่สับเปลี่ยน ก็ stream อยู่ครับ แต่เหลือแต่ว่ารอรอรออาวุธทองมาก็ ไอ้นี่ไปมันก็ใช้ได้แล้วนี่ สืบทอดไปก็ใช้ได้แล้ว อาวุธทองมีดไง เดี๋ยวอ่าสับ สับ ใช่ หา เอามาจากไหน ใช่ ดองเหรียญกิว มีเกือบห้าร้อยแล้ว เนี่ยก็เดี๋ยวจะบริจาคหน้าสอง เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะบริจาค นั่นแหละ ยังยังไม่เน้น ยังไม่เน้นใช้ ยังเน้นเอาอาวุธก่อน ตอนนี้เหรียญกิวจะไม่ใช้อะไรเลย พยายามเอาอาวุธก่อน อ่ะ เปลี่ยนเป็นน็อตละ ลองไปใช้เทคใหม่อีกทีนึง อืม โอเค รูด รูดขึ้นมาเป็นแสนอ่ะ แรงแรงแรง เออ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์มา สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ใช่พีโบกับ คี damage bonus คีแดมคีแดมเออคีแดม อ๋อ ยังไม่ได้ใส่ rune ใส่ ใส่ rune อีกเม็ดนึงก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ rune ไม่ครบ ใส่ rune ไม่ครบ แป๊บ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  แป๊บหนึ่งใส่ rune ไม่ครบ เพราะ rune up up ไปแล้ว ได้ Attack Speed มาใช้ อ่าคราวนี้รูดใหม่ คราวนี้รูดใหม่ รูดใหม่ โอ้ ใส่รูนเพิ่มมาอีกหนึ่งเม็ด คราวนี้รูดมันเลยคราวนี้ ก็ไอเหมือนไอนี่ไง ไอคนเซิร์ฟไอคน top เซิร์ฟอะเลเวลเก้าสิบสองอะ มันเล่นเล่น snipe แล้วก็สวิตช์มาไอ Rogue เพื่อเก็บเวล เฮ้ยแม่ง ใช่ ฮะ อะไรวะ อ๋อ โล่บวกหก ไหนวะ ดูตรงไหนอะ เห็นมีแต่เห็นมีแต่โล่ อ๋อการ์ด เฮ้ย ไอ้เหี้ย final พีโบกับพีเพนว่ะ นั่นโคตรแจ่ม กูอยากได้อันเนี้ย <laughs> มันอยากได้อันเนี้ย แต่มันไม่ได้อะ เหี้ยพีโบกับพีเพนมันโคตรแจ่มเลยอะ จริงๆลุงก็อยากได้นะพีโบกับพีเพนแต่มันได้อันนี้มาแล้วก็โอเคมันได้ใช้อ่ะเออเออเลยใช้ก่อน เออว่ะเฮ้ย ดวงดีว่ะ เออว่ะ ของลุงสองใบ ของลุงสองรอบ ได้การ์ดนี้มาเออ Final พีโบสิบห้า คีแดม โบนัส เออว่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ live streaming กับ QrGame นะครับผม ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างในวันปีใหม่ ผมสุ่มการ์ดไปแล้วนะครับผม ได้นี่เลย Final พี โบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ crit dam สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มา สุ่มสองรอบ รอบแรกได้ขนาดเล็ก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ผมว่ามันผมไม่น่าจะได้ใช้ ผมก็เลยมาสุ่มใหม่ย่อยแล้วสุ่มใหม่ได้มันเป็น Final พี โบ สวัสดีคุณ เอส ยู นะครับผม ตอนนี้ ROX ยังน่าเล่นไหมครับ ถามว่าน่าเล่นไหม ก็น่าเล่นอยู่ครับ ตอนนี้ผมก็ยังเล่น อันนี้ผมสายฟรีนะ ผมบอกไว้ก่อน ผมตอนนี้ผมสายฟรีอยู่ ผมเล่นสายฟรีอยู่ เพราะว่ามัน คือมันมีระบบใหม่มา มันมีระบบอ่า รูนเทพมา เทพตัวจริงมา อันเนี้ย มันทำให้เราเนี่ยแบบ เนี่ย คุณเห็นไหมฮะ เนี่ย แค่รูนฟ้า รูนฟ้ามา มันก็ได้แบบ ช่วงแรกที่คุณได้มาเป็นรูนฟ้ามาปุ๊บเนี่ย ได้มาปุ๊บก็ได้ใช้ใช้ตามสาย ถ้าอย่างเล่นสไนนะครับผมได้ Attack Speed มา Final พี โบ มาอย่างเงี้ย เออ มันก็โอเคแล้วครับผม ก็ได้ใช้ละ รูนเม็ดเนี้ยได้ใช้สอง สองเซต เนี่ย สมัยก่อนอะกว่าเราจะหา Attack Speed มาได้ถึง เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นี่ก็ไม่ใช่หายากนะ มันหายากนะครับผม ตอนเนี้ยน่าเล่นครับ ถ้าไม่มีอะไรเล่น เล่นแก้เหงาได้นะครับผม เพราะผมยังไม่รู้ว่าอนาคตมันจะรวมตลาดทั้งหมดหรือเปล่า ถ้ารวมตลาดทั้งหมดอ่ะมันก็จะไม่น่าเล่นครับผม เพราะว่ามันเราจะขายของยาก ถึงจะรวมโซนทั้งหมด